สวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ครับผม คลิปนี้ก็ทำการล้มกองนะครับ ล้มกองงานดิน แต่ว่าเขาขุดบ่อมานะ ขุดบ่อมานี่ ลูกรังนะครับโอ้กากซากอะไรเม็ดนะครับ ไว้ทำซีเล็กนี่ผสมดินหน่อยเป็นซีเล็กอย่างดีเลยเสียดายมากเลยนะครับ อันนี้ช่วงจังหวะรอรดน้ำนะครับ ปกติจะปูอีกแปลงหนึ่งนะครับแต่แปลงนั้นดินค่อนข้างจะแห้งเลยนะครับ รอรดน้ำ ก็มาล้มกองงานดิน ที่ขุดเป็นบ่อนะครับเพราะว่าถ้าขุดบ่อมันจะมีความชื้นนะครับ ก็นี่ลักษณะนี้แหละครับเป็นบ่อบ่อดิน ดินที่อยู่ชั้นล่างเนาะก็จะเปียกนะครับ ใช้เวลาตากอยู่สองวันนะครับหมาดๆถ้าเปียก แฉะอ่าเปียกจนแฉะก็จะใช้เวลา สามถึงสี่ วันนะครับ เปียกเล็กน้อยก็จะตากหนึ่งวันนะครับ อยู่ที่ ระดับความชื้น ของ ดินแต่ละชั้นแต่ละ ชนิดนะครับ ที่กำลังล้มกองอยู่เป็นลูกรังอย่างดีเลยนะครับ เพิ่งจบงานตัดเกรดไป เอ่อตีตีรวมไปแปลงหนึ่งแหละที่จริงมันสองแปลงนะแต่ว่าระยะ มันประมาณ สามร้อย สี่ร้อย เมตรเนาะ ก็ตัดเกรดเสร็จนะครับพอดีขึ้นตัดเองไม่มีเวลาถ่ายเลยนะครับ คราวมันสูงนะครับคราว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่ถนัดเราไม่ชินนะครับ นานๆตัดทีนะมันไม่คุ้นมันเหมือนมันเหมือนจะเอียงเกินอะไรเงี้ยเหมือนใบมีดมันกดไปยังไงไม่รู้ <laughs> ไอตัว หัวเก๋ง ตัวเบาะเราในรถเกรด เอ็ม จี มันสูงด้วยนะครับมันก็เลยประมาทตัวเองนะครับ เราตัดนานมากเลยครับ สามวันสี่วันโอ้ ปกติตัดสามร้อยเมตรหนึ่งวันนะ นี่ก็จะตีแผ่ล้มกองไว้ให้เสมอเฉยๆนะครับ จะยังไม่ได้กรีดตากนะครับ ก็รอให้ผิวมันแห้งให้ผิวมันแห้งกร้ามนิดหนึ่งครับ ก็พรุ่งนี้พอดีนั่นแหละครับก็กรีดตากนะครับ มากรีดตากแต่เช้า อะไรรถไถอะไรดีครับนี้ รถเกรดมันไปทีละร่องนะรถไถมันไปทีละ เอ่อ เป็นสองเมตรเนาะผ่านนะความกว้างมันต่างกันอันนี้ก็ กรีดรอบหนึ่งก็ได้ระยะแค่ร่องละห้าสิบเซนเองนะครับ ระยะความห่าง ถ้ารถไถเนี่ยไถก็เป็นเมตรนะรอบหนึ่ง